อยากให้พืชโตเร็ว ลดต้นทุน ต้องรู้จักจุลินทรีย์ สี่ ตัวนี้ เวลาเราได้ยินคำว่าจุลินทรีย์ หลายคนอาจคิดถึงพวกเชื้อโรคจิ๋วๆ แต่จริงๆ แล้วจุลินทรีย์บางชนิดคือฮีโร่ตัวจิ๋วที่ช่วยเกษตรกรได้เยอะเลยนะครับ มาดูกันว่ามีตัวเด็ดๆอะไรบ้าง หนึ่ง จุลินทรีย์ตรึงไนโตรเจน เช่น ไรโซเบียม ที่อยู่ตามรากพืชตระกูลถั่ว มันช่วยดึงไนโตรเจนจากอากาศมาให้พืชใช้ได้ เหมือนแจกปุ๋ยฟรีๆ ให้ต้นไม้เลยนะครับ สอง จุลินทรีย์ย่อยสลายอินทรีย์วัตถุ อย่างเช่น แอคติโนไมซีสหรือบาซิลัส พวกนี้ช่วยย่อยเศษพืช เศษใบไม้ ให้กลายเป็นปุ๋ยอินทรีย์ ดินก็ร่วนซุย มีอาหารพร้อม สาม จุลินทรีย์ป้องกันโรคพืช มีพวกไตรโคเดอร์มาที่เกษตรกรรักสุดๆ เพราะมันช่วยกดเชื้อราร้ายๆ ไม่ให้ทำลายรากพืช เรียกว่าเป็นบอดี้การ์ดตัวจิ๋วของต้นไม้เลยครับ สี่ จุลินทรีย์ช่วยย่อยฟอสฟอรัสและโพแทสเซียม มันทำให้ธาตุอาหารที่จับแน่นอยู่ในดิน กลายเป็นรูปแบบที่พืชดูดไปใช้ได้ง่ายๆ ต้นไม้ก็โตไว แข็งแรง สรุปง่ายๆเลยนะครับ จุลินทรีย์ทางเกษตรก็เหมือนทีม support ที่คอยช่วยต้นไม้ ทั้งแจกอาหาร ย่อยของเหลือ ป้องกันศัตรู และทำให้พืชแข็งแรง โตไว แบบธรรมชาติ หากเพื่อนๆชอบคอนเทนต์แบบนี้ ผมฝากกดหัวใจ กดติดตามช่อง Leat Grow เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ